ที่เจอบ่อยๆก็คือจะเป็นหนอนม้วนใบหรือหนอนใบขาวแล้วก็หนอนกอ
มันก็จะทำลายข้าวนะครับทำให้ผลผลิตของเกษตรกรนะครับลดลง
ก็ต้องสอบถามก่อนว่าเคยใช้ยาอะไรมาแล้ว ก็ต้องมีการสลับกลุ่มสารให้ได้
ควรจะเปลี่ยนตัวยาในกลุ่มใหม่เพื่อที่จะฉีดหนอนลงไปและหนอนจะไม่ดื้อยา
ใช้แล้วชัวร์ใช้แล้วได้ผลเนี่ยเกษตรกรก็ต้องมาตามหาถามหาเพื่อที่จะใช้ต่อ
ยาตัวนี้ใช้แล้วดีแล้วเขาก็จะบอกต่อกันให้ใช้ต่อกันไปค่ะ
เอายาตัวอย่างมาให้ดูว่าจะเอาชุดเนี้ย หรือว่าโทรมาสอบถามว่าที่ร้านมีชุดยาชุดนี้ไหม
ตายแล้วก็ตายนานตัวนี้คือข้อดีคือฉีดทีเดียวแล้วอยู่ได้นาน
ชุดกล่องม่วงนี้นะคะ ใช้แล้วค่ะหนอนไตเรียบร่วงทันทีค่ะ
คือกล่องม่วงเป็นยาที่ ออกฤทธิ์ได้2ทาง
ยาทั้งดูดซึมคุมไข่ แล้วก็ถูกตัวตายกินตาย
พอใช้ร่วมกันปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถยับยั้งนะครับปัญหาของหนอนกอข้าวหนอนม้วนใบได้รวดเร็ว
สามารถที่จะลดการฉีดยาเนื่องจากว่ามันอยู่ได้นานขึ้นนะคะเพราะว่าหนอนมันไม่มากวน
ก็ที่ร้านก็จะแนะนำตั้งแต่ระยะข้าวแตกกอไปถึงข้าวออกเลยฉีดทุกช่วงนะครับขึ้นอยู่กับการระบาด
กล่องม่วง1กล่องให้ฉีดพ่นได้ประมาณ8ไร่
ณ ปัจจุบันส่วนใหญ่น่าจะเป็นโดรนซะเยอะแล้วครับ ประมาณ 80% แล้วที่เป็นโดรน
ที่เหลือก็จะเป็นทั้งรถฉีด คนฉีด แล้วแต่พื้นที่
ส่วนใหญ่จะกลับมาซื้อซ้ำแล้วเขาก็จะแนะนำกันต่อๆไปว่าให้ใช้กล่องม่วงของ ไอซีพีลัดดา
ไปซื้อใหม่อย่างเดียวไม่พอแนะนำเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกลับมาซื้อด้วย
ยามันจะขายตัวมันเองครับลูกค้าใช้ดีเขาก็จะบอกต่อกัน
ก็ถ้ายาดีใช้แล้วชัวร์เนี่ยครับไม่ต้องเชียร์เลยครับ
เพราะเขาว่ามั่นใจเพราะว่าเขาใช้ไปแล้วเนี่ยมันได้ผลได้คุณภาพใช้แล้วชัวร์ก็คือกลับมาซื้อซ้ำใหม่ค่ะ
ยิ่งใช้ยิ่งชัวร์ชุดกล่องม่วงจาก ไอซีพีลัดดา